สิพามาเบิ่งลูกเชอร์รี่ พี่น้อง กำลังออกดอก ลูกเชอร์รี่ ออกหน่วยเด้นี่ ลูกเชอร์รี่ กำลัง แต่ว่าสิทันนกบ่ นกมันไผคือหยังนี่พี่น้อง เนี่ย เนี่ย จิ้มพริกเกลือพี่น้อง ฉ่ำดี ลูกเชอร์รี่ พี่น้องป้องปาย แซ่บๆ พี่น้อง กำลังออกดอกงามๆ ลูกเชอร์รี่ อร่อย พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน